สรุปผลการดำเนินงานการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี โดยสำนักงานแรงงานจังหวัดราชบุรี ด้วยกระทรวงแรงงานได้กำหนดให้นโยบายในการเร่งรัดการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานเพื่อมุ่งสู่การเป็นเทียร์หนึ่งเป็นนโยบายสำคัญที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรม โดยมอบหมายหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานบูรณาการการทำงานรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจการทำงานของแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวและตรวจสถานประกอบการอย่างครอบคลุมและทั่วถึงเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานดังนั้นเพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวสำนักงานแรงงานจังหวัดราชบุรีจึงได้ดำเนินภารกิจในการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานตามแนวทางการดำเนินโครงการขับเคลื่อนกลไกลนโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานไปสู่การปฏิบัติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรมที่สำคัญสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมและจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดราชบุรีปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกหก ตามแนวทางที่กระทรวงแรงงานกำหนดซึ่งได้รับความเห็นชอบและอนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีแล้ว สอง จัดประชุมหารือและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาแนวทางการตรวจสถานประกอบการกลุ่มเสี่ยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์ด้านแรงงานในพื้นที่เป็นประจำทุกครั้งก่อนลงพื้นที่ตรวจบูรณาการด้านแรงงาน
สาม ดำเนินการตรวจสถานประกอบการหรือนายจ้างจำนวน สิบ ครั้งในพื้นที่ สิบ อำเภอรวมจำนวน ยี่สิบสอง แห่ง โดยดำเนินการตรวจสอบแรงงานทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดร้อยสิบสาม คนแบ่งเป็นแรงงานไทยจำนวน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คนแรงงานต่างด้าวจำนวน สามร้อยยี่สิบสอง คน โดยเป็นแรงงานสัญชาติเมียนมามาจำนวน สามร้อยสาม คนสัญชาติกัมพูชา สิบสอง คน และสัญชาติลาว เจ็ด คนทั้งนี้จากการตรวจสอบไม่พบข้อบ่งชี้การกระทำผิดเกี่ยวกับการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากนี้ได้ดำเนินการสุ่มสัมภาษณ์แรงงานตามแบบตรวจคัดกรองเบื้องต้น เพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้การบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด คน แบ่งเป็นแรงงานไทยจำนวน สี่สิบเอ็ด คนแรงงานสัญชาติเมียนมาจำนวน หกสิบเก้า คนแรงงานสัญชาติลาวจำนวน หนึ่ง คน และแรงงานสัญชาติกัมพูชาจำนวน สาม คนทั้งนี้ไม่พบข้อบ่งชี้การกระทำผิดเกี่ยวกับการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
สี่ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในพื้นที่ได้แก่ หนึ่ง มีการจัดประชุมสร้างการรับรู้ให้กับอาสาสมัครแรงงาน สอง มีการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในสถานประกอบการในพื้นที่